อั้ม พัชราภาโพสต์เองโฉมหน้าหนุ่มผู้กุมหัวใจตอนนี้พร้อมชมออกสื่อชัดเจน จากกรณีซุปตาสาวอั้ม พัชราภาออกมาเปิดใจว่าตนนั้นชอบดูซีรีส์จีนมาก ดูจนปวดหลัง พร้อมกับบอกด้วยว่าตอนนี้อั้มลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย เขาหล่อมากชอบหลายคนเลยค่ะ อั้มชอบดูแนวกำลังภายในเทพเซียน อั้มรู้สึกว่ามันไม่เครียดดีค่ะ ไม่ชอบดูหนังรัก ไม่ชอบคาดหวังว่าทำไมชีวิตเราไม่เหมือนเขา ไม่ชอบดูหนังดราม่า ส่วนตัวอั้มเองไม่ได้อยากเล่นละครกำลังภายใน อั้มแค่ขอชื่นชมค่ะ ก็ หกสิบ ตอน ตอนหลังๆก็เหลือ สามสิบถึงสี่สิบ ตอนแล้วค่ะ ไม่มากแล้ว อั้มก็จะแนะนำเพื่อนแต่คนอื่นเราไม่รู้รสนิยมชอบเหมือนกันไหม โทรบอกเพื่อนสนิทว่าคนนี้หล่อมาก นอนก็เพ้อ ตื่นก็เพ้อ ทำอะไรก็เพ้อ ตอนนี้ประทับใจผู้ชายเชื้อสายจีน ตอนนี้ยังจีนอยู่ค่ะ ลงไม่ได้เลยล่าสุดสาวอั้มเธอได้โพสต์ อินสตาแกรม Story ขณะที่กำลังดูซีรีส์จีน และถ่ายภาพของหวังเหอตี้ในชุดจีนโบราณ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า พระเอกหล่อมาก ทำเอาชาวเน็ตอวดแซวไม่ได้ว่า หนุ่มที่มากุมหัวใจแม่คนต่อไปของสาวอั้ม อาจต้องมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า เพราะดูท่าตอนนี้เธอจะลงจากกำแพงเมืองจีนยากมากๆ